Artifact เสี่ยงโชค ถ้าได้ของดีจะแจก ไอ ดี ทันทีกลับมาแล้ว ซึ่งครั้งนี้ไม่ได้อยากบอกอะไรมาก แต่บอกได้คำเดียวว่าเก่งจัด แล้วผมจะได้ ไอ ดี ดองโลหรือไม่ เดี๋ยวเราไปเอาใจช่วยกันได้เลยครับ ตูมตามช็อป ร้านขาย ไอ ดี ดองโรที่บอกเลยว่าคุ้มมากเพราะเริ่มต้นแค่ สิบ บาท มีทั้งเกม Genshin Impact Honkai Star Rail และเกมอื่นอีกมากมาย หากใครสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมนะครับ ไอ ดี ดองโรราคาถูกและคุ้มต้องที่ตูมตามช็อป สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต้งคุงด้วยนะครับผม และวันนี้ฮะ Artifact เสี่ยงโชคได้ของดีแจก ไอ ดี ทันที อี พี ที่ สอง หลังจากที่ อี พี แรกนะครับ เราก็ได้ Artifact ที่ออฟดีออฟตึงด้วย แล้วก็ทำให้ได้อัพราคาของ ไอ ดี ดองโลที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ มาแล้วกับ อี พี ที่ สอง ครับ ไม่รู้ว่าจะสามารถทำได้ดีเหมือน อี พี แรกได้หรือเปล่า อ่ะ ขออธิบายก่อนนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเคยมาดูคอนเทนต์นี้นะครับ ก็คือว่าผมจะลง Artifact เนาะ ก็คือลงดัน Artifact นะครับ ถ้าผมได้ออฟรองที่คำว่าอัตราขีความแรงขีโดยไม่สนออฟหลักนะ ออฟหลักจะเป็นป้องกันเปอร์เซ็นต์อะไรก็ตามนะฮะ แต่ถ้าออฟรองเป็นอัตราขีความแรงขีนั่นหมายความว่าผมจะเริ่มแจก ไอ ดี ทันที แล้วสมมุติว่าถ้าผมได้มาอีก ก็จะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของผมด้วย เช่นถ้าเฮ้ยได้มา ได้มาเรื่อยๆ ก็จะทำให้ราคาของ ไอ ดี ดองโลนี้สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าผมตีบวกแล้วยังได้ของดีแบบตึงๆอีก มูลค่า ไอ ดี ดองโลก็จะสูงขึ้นไปอีกนะฮะ โอ้เรียกว่ามีแต่ได้กับได้ แต่ก็ต้องลุ้นแล้วครับว่าการลง artifact ของผมเนี่ยมันจะเกลือสักแค่ไหนนะฮะ ซึ่ง ไอ ดี ดองโลนะวันที่ถ่ายทำนะครับ บอกเลยว่าเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไปจนถึง สองพัน บาท แต่ณวันที่ถ่ายทำเนี่ยทางร้านนะครับ คือสินค้าหมดนะ แต่ก็ให้รู้ว่าเริ่มต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ถ้าได้อัตราคีคอร์คีก็จะเป็น สามร้อยห้าสิบ ไปอีกก็ ห้าร้อย แปดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย เออ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะได้ไหมนะ และสำหรับดันที่ผมจะลงในวันนี้นะฮะก็เป็นดันลมนะครับ Artifact เซตลมนั่นเองนะครับผมก็เรียกว่าเป็นดันที่ไม่ได้มาลงนานมากๆและ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า คือต้องการเซต นี้ฮะเซตลมเนาะเออ แต่ก็กลัวจะออกไมเดนเหมือนกัน <laughs> โอเคครับปะเริ่มเลยนะ รอบที่หนึ่งนี้นะครับ สาม สอง หนึ่ง let's go ทุกคนไป ขอดูท่าหน่อยได้ไหม ไม่ออกเลย ไม่ออกเลย อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขอดูท่าหน่อยนะ เวนตี เวนตีไม่เมนตี โอเค หนึ่ง สอง ซับ ไปเลยจ้า อยู่ด้วยกันซะ มา ยิง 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 นิดเดียว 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 โอ้ยังไม่ตายก่อน ยังไม่ตายก่อนเธอ ตายยากตายเย็นทำไม damage หย่อยผมน้อยแค่นี้ <laughs> อ่ะ ulti อีกรอบ อืม หืม โอเค เรียบร้อยนะครับปะ เรามารู้กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะฮะ รอบที่หนึ่งนะฮะ ไหนจะได้ของดีเลยหรือเปล่า จะได้แจกไอดีเลยไหม โอ้โห ไม่ได้อ่าเกลือ เกลือครับผม โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมจะตัดภาพมาตอนที่ผมได้ artifact เนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในการดูคลิปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ รอบนี้ดูซิว่าได้ของดีหรือเปล่า เกลือ เกลือ และรอบนี้ล่ะ จะได้หรือเปล่า ไหนดูซิ โอ้โห ยังไม่ได้อ่ะ เสียดาย ยังไม่ได้อ่ะ และรอบนี้ล่ะ โอ้โห ยังไม่ได้อ่ะ อื้อหือ อุ้ย และครั้งนี้ล่ะ เกลือ โอ้ย ตายแล้ว มันเค็มขนาดนี้เนี่ย มาครับ รอบนี้ล่ะ โอ้โห เกลือ อุ้ย ทำไมไม่เป็นความรังคีโอ้ย ยังไม่ได้ ไหนดูรอบนี้สิ อื้อหือ อื้อหือ ไม่ออก และรอบนี้ล่ะ โอ้ยังไม่ได้ก่อโอ้โห เสียดายอะ มันไม่ได้อะ ทุกคนครับ ผมต้องใช้วิธีนี้ละ เกลือและเกลือ ซึ่งน่าจะเกลือกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่ก็ขอร้องนะ อัตราคีความแรงคีอะจะออฟหลักอะไรก็ช่างอะคือขอร้องเถอะ ไม่ได้เลยเนี่ย คือขอนะนะ ขอร้องนะ สามสี่ อัตราคีความแรงคลีพีทพีทพีท อื้อหือ อื้อหือ เฮ้ย วันนี้ไม่มีดวงเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ตายแล้ว แลกต่อ
A few moments later.
อืม สองชิ้น ไป อือหือ เฮ้ย เศร้าทุกคน ทุกคนครับ ก็สำหรับ อี พี นี้เนาะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าผมเกลือมากๆ และผมก็ไม่สามารถที่จะทำให้ผมได้ออฟอัตราคีความแรงคีแม้กระทั่งแบบครั้งเดียวก็ไม่โผล่ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคอนเทนต์ใน อี พี สอง นี้นะฮะ กับ Artifact เสี่ยงโชคเนี่ย ผมไม่แจก ไอ ดี ครับ ตามนั้นเลย ทุกคนไม่ต้องแบบ อ้าวทำไมอ่ะ ก็ตามที่ผมบอกเลยก็คือ ถ้าผมได้อัตราคีความแรงคีผมถึงจะแจกไง แต่เนี่ยผมไม่ได้ไง เพราะฉะนั้น อี พี นี้ก็คือไม่แจกนะฮะ เสียดายจังที่ ก็อยากแจกแหละ แต่ก็นั่นแหละ เราทำตามกติการูปแบบของคอนเทนต์นะครับผม เอาไว้ อี พี สาม ดีกว่า เออ อี พี สาม มาลุ้นกันใหม่นะครับ วันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปสนุกๆ มาถึงแล้ว วู้ฮู้